เขาตัดยอดกันไป สิบสอง พฤศจิกายนนะครับก็มีการรายงานกันออกมานะฮะจากไทย
ค่ะ
พี บี เอส เขาสรุปออกมานะฮะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับข่าวสิบนะในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะฮะก็สรุปออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ของ
ค่ะ
คนละครึ่ง plus นะฮะ
ค่ะ
มีคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ไปแล้วแต่ไม่ใช้สิทธิ์ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด คนทำไมอ่ะเยอะนะ
อืม
เหมือนแบบเหมือนมีเงิน สองพัน บาทอยู่ตรงหน้าแล้วโยนทิ้งอ่ะผมรู้สึกเสียดายแทนแต่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวต้องรอดูฮะว่าเขาน่าจะนำกลับมาใส่เข้าเข้าใหม่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะเอามารวมล็อตหน้า แต่ถามเขาอาจจะบอกว่าไม่ต่างอะไรกับพวกพี่แล้วค่ะ พี่ได้ลงทะเบียนเงินก็อยู่ข้างหน้า พี่ยิ่งกว่าหนูอีก ยังไม่ลงมือทำเลยด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อเขาเขาจะไม่เขาจะไม่มาเปิดแล้วนะเขาจะไม่กลับมาเปิดอีก สองแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด สิทธิ์แต่จะทบไปเฟสสองเลย
ใช่ใช่เงินจะไปอยู่ที่เฟสสองแต่เฟสสองเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่ว่าสี่
อืม
สี่พันอย่างที่แว่วมานะคะ อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น ต้องต้องทำความเข้าใจก่อนเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าก็เข้าใจเขาแหละ
อืม
ถ้าเกิดมันพูดอะไรที่ยังไม่ได้แบบเป๊ะๆแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปตรงนั้นแล้วบอกอ้าวทำไมไม่ทำแบบวันนั้น คือตอนนี้มันอาจจะเป็นข่าวที่ออกมาก่อนมีเป้าประสงค์จะเป็นสี่แสนแต่ไอ้สี่พันแต่ว่ามันยังไม่ได้เคาะค่ะและคาดว่าอาจจะไม่ถึงคงจะต้องไปดูเงินกันก่อนว่าเป็นยังไงนะ
อืม
Green Morning Show.